สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ The ไอริส บางใหญ่นะครับผม โครงการนี้จะอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที คลองบางไผ่นะครับ ห้องเราจะอยู่อาคาร ห้า ครับ ชั้นหนึ่งเลย เป็นห้องรองสุดท้ายเลยก็คือเนี่ยฝั่งฝั่งข้างห้องเราครับ จะเป็นบันไดหนีไฟ เรียกว่าห้องเราจะติดห้องข้างเคียงแค่หนึ่งห้องเท่านั้นนะครับผม อ่าห้องชั้นหนึ่งขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรครับผม เข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลย เราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบตามที่เห็นนะครับผม ตัวโซฟาเนี่ยสามารถดึงออกมาเป็นที่นอนได้นะครับอ่าแล้วก็ ด้านหลังโซฟาเนี่ยเรา built-in ตัวทีวีให้แล้วยิงติดผนังให้เลยครับผม แล้วก็มีโต๊ะกลางให้หนึ่งตัวครับผม แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นโซนครัวนะครับ มีตู้เย็นไซส์สองประตู เคาน์เตอร์ครัว ไมโครเวฟนะครับ ซิงค์ล้างจานให้ครบตามนี้เลยครับ ระเบียงห้องก็จะมีเครื่องซักผ้าฝาบนให้หนึ่งเครื่องนะครับผม ความพิเศษของชั้นหนึ่งก็คือ มันจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นดินนะครับ พื้นดินเห็นไหม เราสามารถปลูกต้นไม้ปลูกผักได้ แล้วก็วิวห้องเราเนี่ย จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเลยเนี่ย บรรยากาศเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยครับผม บรรยากาศดีมากๆ ถัดมานะครับผมก่อนจะเข้าไปในส่วนของห้องนอนเนี่ยมันจะมีห้องน้ำอยู่ครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่ทางโครงการให้มานะครับ ก็จะมีแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่องด้วย ตัวห้องนอนเนี่ยจะกั้นด้วยกระจก ตัวบานเลื่อนนะครับผมเป็นหนึ่งบานสไลด์ แล้วก็เข้ามาเนี่ยในห้องนอนจะมีแอร์ให้หนึ่งเครื่องนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ซึ่งก็เย็นทั่วสามารถเปิดออกมาถึงห้องนั่งเล่นได้เลยครับ แล้วก็มีฟูกนอนไซส์หกฟุตนะครับ ที่นอนเราไม่มีให้นะครับ มีแค่ฟูกนอนอย่างเดียว แล้วก็ตัวในห้องนอนนะครับ ผนังฝั่งที่เป็นวิวสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นกระจกบานใหญ่ทั้งบานเลย วิวสวยมากๆ กลางคืนเนี่ยพอหลังสี่ทุ่มไปแล้วสระว่ายน้ำก็จะปิดไม่ให้ใครเข้ามา ก็จะเหมือนแบบเราอยู่ในวิวรีสอร์ท บรรยากาศจะค่อนข้างดี ตัว ข้างๆประตูนะครับจะมีตู้เสื้อผ้านะครับที่เรา built-in ให้ตามนี้เลยครับผม คอนโด The ไอริส บางใหญ่นะครับ ตึก ห้า ชั้น หนึ่ง ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบตามนี้เลยนะครับผมห้องมีเครื่องซักผ้าให้ด้วย ปล่อยเช่าเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ที่นี่ถ้าใครมีรถยนต์จะต้องชำระค่าจอดเพิ่มเดือนละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใช้รถก็จะไม่เสียตรงส่วนนี้ ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม